ตู้สามบานอะ
ระวังดีนะดวงเล็กอานุภาพแรง
แล้วเราเห็นตอนไหนกี่โมง ทำไมเรา
มาซื้อหมด
คือนอนด้วยกัน
คือนอนคนละห้องค่ะคนละห้อง ทีนี้ได้ยินแต่เสียงประตูเขาเปิด ประตูอยู่ในบ้านนะคะได้ยินเสียงเปิดประตูในบ้านแต่ว่าไม่ได้ดูเวลาแล้วก็ไม่ได้เอะใจอะไร
แกอยู่ด้วยพอดี
เดี๋ยวใกล้ใกล้กลับให้เหลือเดี๋ยว เขาเคย บ่นเครียดเรื่องอะไรไหมครับ
ก็ดูสึก ไม่ได้บ่นไม่เห็นเขาบ่นอะไรเขาก็ค่อนข้างจะเป็นคนอารมณ์ดีนะ ก็ไม่เห็นเขาบ่นอะไรนะ แต่ช่วงนี้ก็ห่างๆกันเนาะเพราะว่าโควิดเนาะผมก็ไม่ค่อยได้เจอเขา เวลาทำงานก็บางทีเขาก็ work from home ผมก็ไปทำงานก็ไม่ค่อยได้เจอกลับมาก็เข้าบ้านบ้านแกบ้านมัน ก็เลยไม่รู้ว่าเขามี อะไรปัญหาหรืออะไรส่วนตัวอะไรยังไงหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ
แต่รถเขาจอดตั้งแต่เช้าเลย
ตอนแต่เช้าครับพอเห็นแต่เช้าวันนี้ผม work from home ที่บ้านก็เลย ทำงานที่บ้านก็เห็นรถตลอดก็คิดว่าคงจะ work from home กันเพราะว่าบ้านนี้ก็จะ work from home กันค่อนข้างจะบ่อย ก็เลย คิดว่าเป็นปกติที่จะ work from home เพราะเขาจอดรถหน้าบ้านทุกวันอยู่แล้ว
คือเขาหายไปตั้งแต่กี่โมงครับ
คือเมื่อคืนอ่ะเราไม่ได้นอนอยู่ด้วยกัน
ครับ
แยกกันนอนคนละห้อง
ครับ
ทีเนี้ย ตัวเราเองอ่ะนอนอยู่กับลูกอีกห้องหนึ่งส่วนเขาก็อยู่อีกห้องหนึ่งค่ะ ก็ได้ยินเสียงเปิดประตูอยู่กลางคืนแต่ไม่รู้ว่ากี่โมง
อ๋อ
ก็ตื่นเช้ามาก็คือไล่หาหมดแล้วนึกว่าเขาจะไปทำงานก็อุ่นกับข้าวไล่หาดูก็ไม่เจอก็นึกว่าเขาไปวิ่งเพราะเขาเคยบอกว่าเขาจะไปวิ่ง
แต่รถยังจอดอยู่ที่เดิม
ใช่ค่ะก็นึกว่าเขาไปวิ่งเพราะว่าประตูไม้ข้างในอ่ะก็คือ คือเขาล็อกลูกบิดปกติแต่ตัวข้างในอ่ะคือเขาปลดออกแล้ว
ครับ
แล้วก็ล็อกกุญแจนี้ก็เลยคิดว่าคงไปวิ่งน่าจะกลับมาไว
ครับ
ทีเนี้ยพอประมาณสัก7:30โดยประมาณนะคะ7:30ก็ไลน์หาเขาแล้วเขาก็ไม่ตอบมันเริ่มผิดปกติแล้วใช่
ไม่ตอบ อืม
แล้วก็โทรหาเขาถามเด็กที่โรงงานอะไรเงี้ยคือมันติดต่อไม่ได้
แต่ ครับ
เพราะว่าเด็กๆก็กักตัวเหมือนกัน
อืม
ค่ะ ก็เลยถามไล่ถามทีละคนนี่ก็นั่งทำงานอยู่ที่บ้านด้วยลูกอะไรก็อยู่ในบ้าน
อ๋อทั้งที่เขาก็อยู่ในรถเนี่ยนะอ๋อ
ใช่คือไม่ได้เอะใจเลย เพราะว่าโดยปกติคือ เขาอะถ้าเขาไปทำงานเขาจะต้อง เอามอไซค์หรือไม่ก็เอารถไปค่ะ
เขามีบ่นอะไรให้ฟังไหมเรื่องเครียดอะไรหนี้สินอะไรไหม
ก็เมื่อคืนคือก็ปกติมากเลยอะค่ะ คือทานข้าวอะไรปกติด้วยกันสี่คนพ่อแม่ลูกใช่เขายังบอกเลยว่าเนี่ยก็ไปตลาดด้วยกันยังบอกเลยว่าเขาจะกินแบบนี้นะกินต้มปลานะหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ทำกับข้าวไปให้เขาหน่อย
อืม ครับ อืม ครับ
ก็ทำไว้ให้ใช่ วันนี้ก็จะทำงานอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปทำงานที่โรงงาน
แล้วเขาเครียดเรื่องอะไรฮะ
อันนี้ยังไม่ทราบค่ะว่าเขาเครียดเรื่องอะไร
คือเราก็ยังไม่รู้นะ
ใช่ค่ะยังไม่มั่นใจว่าเครียดเรื่องอะไร